เนื้อเยื่อเกี่ยวพันเป็นหนึ่งในเนื้อเยื่อสัตว์พื้นฐานสี่อย่าง อันได้แก่เนื้อเยื่อบุผิว เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อประสาท เนื้อเยื่อนี้มีลักษณะสำคัญร่วมกันก็คือ มีหน้าที่เกี่ยวกับการค้ำจุนแล้วก็รักษาโครงสร้าง มักจะพัฒนามาจากเมโซเดิร์ม แบ่งตามประเภทของเนื้อเยื่อที่ไม่มีชีวิต เลือดกระดูกอ่อนและกระดูก จัดเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน แต่เนื่องจากเนื้อเยื่อเหล่านี้มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป จากเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอื่นๆ เราจึงเรียกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอื่นๆ ที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อสามประเภทนี้ว่า เนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั่วไป เนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั่วไป ก็จะมีเนื้อเยื่อร่างแหที่จะคอยค้ำจุนอวัยวะ แล้วก็เนื้อเยื่อบุผิวให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ประกอบด้วยเส้นใยโปรตีนหลายชนิด เช่น เส้นใยคอลลาเจน เส้นใยอีลาสติน เนื้อเยื่อเกี่ยวพันหนาแน่น หรือที่เรียกโดยทั่วไปว่าเนื้อเยื่อเส้นใย รวมตัวกันเป็นเอ็นและเอ็นกล้ามเนื้อ เส้นใยคอลลาเจนจะเรียงตัวกันหนาแน่น ทำให้สามารถทนแรงดึงได้ดี เนื้อเยื่อเกี่ยวพันตาข่าย เป็นโครงข่ายของเส้นใยเลติคูลารวมตัวกันเพื่อเป็นโครงสร้างอวัยวะน้ำเหลืองยึดเกาะ เช่น ต่อมน้ำเหลือง ไขกระดูก และม้าม เนื้อเยื่อไขมัน ประกอบไปด้วยเซลล์ไขมัน ทำหน้าที่ป้องกันแรงกระแทก แรงกระทบกระเทือนอันเป็นฉนวน กันการสูญเสียความร้อนและช่วยหล่อลื่น โดยเฉพาะในเยื่อหุ้มหัวใจ และเก็บสะสมพลังงานในรูปแบบของไขมัน เนื้อเยื่อเกี่ยวพันพิเศษ ได้แก่เลือด กระดูก และกระดูกอ่อน เลือดทำหน้าที่ในการขนส่งสารต่างๆในร่างกาย เนื้อเยื่อเกี่ยวพันพิเศษ อันได้แก่กลุ่มของเลือด กระดูก และกระดูกอ่อน เลือดทำหน้าที่ในการขนส่งสารต่างๆในร่างกาย สารองค์ประกอบนอกเซลล์ คือพลาสมาหรือน้ำเลือด ซึ่งทำละลายและลำเลียงสารอาหาร ฮอร์โมน และคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบของไบคาร์บอเนต เซลล์ที่เป็นองค์ประกอบใหญ่ๆก็คือเม็ดเลือดแดง กระดูกประกอบกันขึ้นเป็นโครงร่างหรือว่าร่างกายในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังโตเต็มที่ กระดูกอ่อนเป็นโครงร่างในสัตว์จำพวกปลากระดูกอ่อน ในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ มักพบกระดูกอ่อนตามข้อต่อต่างๆ เพื่อที่ช่วยป้องกันการเสียดสี สารองค์ประกอบนอกเซลล์ของกระดูกอ่อนส่วนใหญ่ก็คือคอลลาเจน